รักษาคนได้จริงๆเหรอ
ได้จริงๆเจ้าค่ะ เราต้องเข้าใจว่าธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติสอนเราให้เข้าใจธรรมะจริงๆ เวลาที่เราอยู่บนโลกมนุษย์นะเจ้าค่ะ สังคมอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันทำให้เราทุกข์เราเครียด แล้ววันนี้น้องหญิงอยากจะบอกว่าอย่าใช้คำว่าผู้วิเศษเลย ผู้ที่ใช้คำว่าผู้วิเศษคุณกำลังเข้าใจผิด นี่คืองานวิจัยชั้นเอกต่างหาก
มันคือวิชาอะไร
มันคือศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์
อุ้ย
ก็หมายถึงเป็นเรื่องของพลังงานขั้นสูงการสั่นสะเทือน
อุ้ย
วิธีการของอาจารย์และน้องหญิงไม่สามารถรักษาทุกคนได้ถ้าบุคคลนั้นไม่ถึงศีลถึงพร้อม
ถ้าตามวิทยาศาสตร์เนี่ยมันต้องทดสอบได้ ถ้าทางพุทธศาสนาในภาษาพุทธเราเรียกว่ารู้แจ้งแทงตลอด หมายความว่าเราต้องไม่มีอะไรสงสัย เหมือนที่พี่กำลังบอกพวกเราว่าอย่าให้เรามีข้อสงสัยใด ๆ แต่ในขณะเดียวกันในสิ่งที่พี่ทำมาตลอดเนี่ยเรามีแต่ข้อสงสัย